ส่วนช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้ค่ะทีมสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตชวนคุณผู้ชมลงพื้นที่ติดตามความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำโขงนะคะหลังมีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่จะส่งผลกระทบกับพันธุ์ปลาในท้องถิ่นรวมถึงวิถีชีวิตของคนที่ริมน้ำโขงติดตามจากรายงานค่ะ
ตั้งแต่เขาสร้างเขื่อนชยะเนี่ย ปลาก็เริ่มหายเลย เป็นบางวันบ่ได้เลยก็มีวันนั้นผมไหลหกล่องบ่ได้ปลาสักตัวเลยก็มี
เราสนใจเรื่องชนิดพันธุ์ปลานะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยศึกษาไว้รวมระยะเวลาก็10 กว่าปีผ่านมาแล้วเนี่ยคือแม่น้ำโขงก็มีสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปเยอะมาก
แต่ก่อนเอาแหที่เดินจากนี่ไปถึงใต้ในสัก300 เมตรก็ได้ละคลอง
โอ้ตอนนั้นนี่ม่วนครับป่าเยอะ หาตรงไหนมีก็แต่ป่า
เฉพาะคิวไหลมองนี่มี15แล้วก็เฮือ ตาเหนือให้มันเป็น10
ก็บ้านสบกกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สัมพันธ์กับแม่น้ำโขงเนาะคือแม่น้ำกกไหลลงแม่น้ำโขงเวลาแม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงเนี่ยความสัมพันธ์ จะส่งถึงแม่น้ำกก เราเลยใช้ปลาเนี่ยเป็นตัวเป็นหลักในการศึกษาว่าปลายังคงอยู่ไหมกับระบบนิเวศที่เปลี่ยนไปและปลา ชนิดไหนบ้างที่หายไปกับการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขงเราใช้ข้อมูลเดิมก่อนเนาะมาเอามาเปรียบเทียบ
ประมาณแปลงที่แรกมันจะอยู่ 75เมตร
แล้วเราก็มา พูดคุยกับกลุ่มคนหาปลาสอบถามระดมรายชื่อปลาทั้งหมดก่อนว่าปลาที่มีเนี่ย
มันก็มีป่า
มันเหลือปลาอะไรบ้างแล้วก็ถามว่าปลาที่มันหายไปหายไปกี่ปีสุดท้ายเราก็มาเปรียบเทียบกับข้อมูลวิจัยเดิมว่า10 กว่าปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี่ย มันอะไรยังหลงเหลืออยู่หรือว่าอะไรมันขาดหายไปในระยะ 5-10 ปีที่ผ่านมา
โอ้เปลี่ยนแปลงหลายครับระบบไอ้น้ำของเนี่ยสมัยก่อนในหน้านี่จะ หันหาดทรายเขินหาดทรายยังไหลมองกันอย่างน้อยก็ต้องได้กินไก่ละทั้งปีอะ
มันมาเปลี่ยนแปลงเอาช่วง เริ่มสร้างท่าเรืออย่างขึ้นมาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นมาครับ หาปลาก็ยาก
เขาก็เลิกหาห้องไปยะให้ยะสวนคนมีสวนยางก็ไปสวนยางคนปลูกกล้วยก็ไปปลูกกล้วย ก็เลิก หาปลากันไปก็ตั้งแต่เขาแปลงตะลิงมาแปลงเขื่อนชยะมาเนี่ย
เดี๋ยวนี้เรือจะเริ่มหายไปครับทีละน้อยทีละน้อยแล้วเพราะหามันบ่ใครคุ้มแล้วอีกอย่างน้ำมันก็แพง
ตั้งใหญ่ตั้งแต่หัวในมือจน
จำนวนประชากรเรือคือถ้าเป็น 100% หายไปประมาณ 70% ทำไมคนหาปลาลดน้อยลง ส่วนหนึ่งก็คือมาจาก ปลาลดลงเราก็ปลาลดลงเพราะว่าการสูญเสียระบบนิเวศการพัฒนาต่างๆเช่นตอนที่เมื่อกี้บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปหาปลาใช่ไหมเดินแค่300 เมตรแต่เดี๋ยวนี้ต่อให้ไป3 กิโลก็ปลาก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับได้ครับ
ถ้าเป็นที่สถานการณ์เป็นที่พ่อว่าเนี่ยมันจะหายละปัญหาปลาเนี่ยมันหาไปก็บ่ใครคุ้มรุ่นใหม่นะคงจะบ่ใครเกิดขึ้นละ